วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
ซันเดอร์แลนด์ เรชิส เลอบริส กุนซือชาวฝรั่งเศส คาดว่าจะขาดกรานิตชาคากองกลางคนสำคัญอีกราว สาม สัปดาห์ เนื่องจากบาดเจ็บข้อเท้า สำหรับเบอร์ทรานตราโอเร่ และโจเซลินทาบี ก็ยังต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเช่นกัน ขณะที่อาร์คตูมาซูอากู ย้ายไปอยู่กับลองส์ในลีกเอิงแบบยืมตัวแล้ว เบิร์นลีย์ กุนซือสกอตต์พาร์เกอร์ ยืนยันว่าซิอานเฟลมมิงกองหน้า และโจวอร์รอลกองหลัง อยู่ในข่ายที่จะกลับมาลงสนามได้หลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้แล้ว เจมส์ วอร์ดพราวส์ที่ย้ายมาจากเวสต์แฮมแบบยืมตัว อาจยังไม่พร้อมลงตัวจริง เนื่องจากต้องฟื้นฟูความฟิตหลังจากที่ไม่ได้ลงเล่นเลยกับสโมสรในถิ่นลอนดอนสเตเดียม ในรายของเซกีอัมดูนี คอนเนอร์โรเบิร์ตส์ ไมค์เตรซอร์ จอชคัลเลน และจอร์แดนเบเยอร์ ยังคงชวดเหมือนเดิม สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาด ซันเดอร์แลนด์ ห้า สี่ หนึ่ง โรบินรูฟส์ เทรฮูม นอร์ดีมุกิเยเล่ แดนบัลลาด โอมาอัลเดเรเต้ เรนินโด มันดาวา เอนโซเลเฟ อาบิบดิอาร่า โนอาซาดิกี เชมส์ดีน ทาวบี ไบรอัน บรอบบี้ เบิร์นลี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง มาตินดูบราฟกา อักเซล ตวนเซเบะ มักซิม เอสเตฟ บาเชอร์ ฮัมฟรีส คายวอลเกอร์ เลสลี่ อูโกชุกวู ฟอเรนติโน ลุยส์ ลูคัส ปีเรส มาคัส เอ็ดเวิร์ดส์ เจดอน แอนโทนี อาร์มันโด โบรยา ผู้ตัดสิน พอล เทียนี ซันเดอร์แลนด์ในปีนี้มีฟอร์มในรังที่แข็งแกร่งมาก แม้เบิร์นลี่จะดีขึ้นมาในช่วงหลัง แต่เกมนอกบ้านก็ยังไว้ใจไม่ได้ ดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่ดีพอบทคว้าชัยได้ในที่สุด ผลที่คาด ซันเดอร์แลนด์ชนะเบิร์นลี่ หนึ่งต่อศูนย์